สวัสดีจ้า มาแล้วจ้าสาริกาที่หนูอยากได้สาริกาที่หนูอยากใส่สาริกาของเรานี่ละ ชุดนี้ดังมาจากที่เพจเล่าเรื่องผีเรื่องนึงนะจ๊ะแอดมินเขาซื้อไปลองใช้แล้วก็มาบอกต่อกันก็เลยแบบเฮ้ยดังเลยอะไรเงี้ย อันนี้ ตัวใหญ่ราคา สองพัน บาท ตัวเล็กราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะจ๊ะ เป็นเสน่ห์เมตตามหาลาภไม่มีของดำไม่มีผีสางไม่มีเข้าตัวบ้าบอคอแตกกันเลยนะจ๊ะไม่ต้องจินตนาการกัน อ่ะเดี๋ยวจะลองปลุกให้ดูนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอหิปะวิภมาบุโยตระเจโช นายกาจะกุสัพเพชนะเมตันหาราคากาจะคู ใครสนใจติดต่อได้ที่ Line akelp หนึ่งสองสอง และ ดรโกสออนไลน์นะจ๊ะ ตอนนี้ใช้สองไลน์นี้นะ ไม่มีนายหน้าไม่มี dealer จ้ะส่งให้พร้อม วิธีใช้และคาถากำกับ สนใจติดต่อมาได้เลยจ้า โชคดีจ้า เฮงๆรวยๆ สาธุ